สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะหลายมื้อแล้วเนาะตำบักหุ่งโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะค่ะสีสันปิ้งปลาทูค่ะปลาทูสดปลาทูสดกับปุ่นปุ่นลวกใหม่ๆค่ะปุ่นเวียดนามเนาะตำบักหุ่งหืมแต่แซ่บกว่าได้เลยผักบุ้งจีนผักบุ้งผักบุ้งญี่ปุ่น <laughs> จากบุ้งยังมันปลูกเองนะคะอ่อนๆเลยค่ะเดี๋ยวพี่น้องอืมผักบุ้งอ่อนๆเลยอันเขาปลูกขายเห็นไหมเขาปลูกให้มันเถาๆก่อนใหญ่ๆก่อนวันนี้เขาเอามาขายสิบต้นอย่างเงี้ยสิบต้นร้อยกว่าเยนนะพี่น้องค่ะก็ประมาณสามสิบบาท <laughs> คือแบบห่อนึงเลยผัดบ่อิ่มค่ะต้องผัดสองห่อนี่แม่จังก็เลยซื้อในมากาค่ะมามามาบ่อะไรกินกับตับหงติแซ่บนะอืมมาเลยจวดจาดโดนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ การห่อนๆสำหรับว่าตำบักหุ่งสิแซ่บค่ะมาหาไปเลยอืมอร่อยครับอืมปุ่นต้นลงไปปุ่นบ่งามปานใดปุ่นญี่ปุ่นบ่ได้ซื้อมาบ่ได้กินโดนแล้วได้บ่ได้ซื้อมาหมดบ่ได้กินข้าวปุ้นจ้ะอืมครับค่ะอืมมันตะกร้ากินได้ค่ะนะถ้ากินอ่อนๆนะใส่กล้าใส่กระถาง <laughs> ก็ได้กินกับตำบักหุ่งนะเวลาก็ได้กินกินกับบ่ทันปลูกสี่ต้นเนาะปีกายปลูกสองต้นเนาะอืมน่าจังไปเอาบักมะระมาซิมกันเด้อพี่น้องนะมาเลยจ้ะใส่ถุงไว้เนาะไม่ได้กินกับลาบกับหยังหั่นแหมอื้อหือขมอมลำนี้ดีเลยค่ะอ้อมหูสิแซ่บนี่มาละปลูกเองค่ะตัดได้บ่ฮะนี่เห็นกำลังอ่อนมันขมจักหน่อยบ่ได้มาขมแซ่บอืมอืมขมหน่อยๆปลูกไว้ว่าได้กินเนาะมันไม่กระทางระเบียงมันกว้างกับปลูกได้แน่ถ้าระเบียงแคบปลูกบ่ได้เด้อพี่น้องญี่ปุ่นอัตคัดอยู่คับแคบไหมในข้างในระเบียงมันกว้างค่ะพี่น้องระเบียงตึกมันกว้างคือตึกเก่านะ มันปลูกนี่อ่ะ อืมครับ กัดเลย <laughs> ผู้รดน้ำมันเป็นพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ไฟรดน้ำนี่รดจนมันสมัครไปเลยพี่น้อง <laughs> รดน้ำดีให้ อากาศร้อนรดดีขนาดไหนเนี่ย เอาแล้ว แต่ว่าปีนี้อัน มักเล่นเกิดเหตุบ่ดีปานใดเป็นผลิตบ่ดีคือปีกายแหมพันธุ์บ่ดีบ่ เป็นน้ำพันธุ์เนาะ อืม เปิดต้มนัว ฮ้อนวืดๆๆๆอยู่ อืม ปลาทูสดมันแซ่บบ่ค่ะ อันนี้ก็ปลาทูอัน หนึ่งบ้านเฮาเนาะทูดึงบ้านเฮา ว่าจะต้มมาขายเนาะแช่เย็นอยู่จะจะว่าจะเดือนจะปีแล้วแม่เนาะ ซื้อปลาทูสดมาเฮ็ดกินแซ่บ ช่วงนี้แม่จังบ่ได้เฮ็ด บ่อยากปานใด ซื้อสดมาปิ้งเอา ปิ้งเอาหนึ่งแน่เนาะ อืม อืมผมมือขนาด ผักก็ เก็บมามากิน อืม หางมันทีหมดเลย ตัดออกไหม บ่งาม ตัดออกมันป่งเนาะ กินแล้วหนาวพุ่นล่ะ อืม แซ่บแห้งผักบุ้งก็แซ่บผักเนาะ แต่น่าแซ่บๆ เฮ็ดงานมาสามชั่วโมง <laughs> ก็เลยบ่หิวบ่อยากมาจดจาดกินเองดีกว่า มีพนักงานหลายโพด ในครัวก็สี่ เหยียบเล็บก่อน <laughs> นั่นนี่ ในห้องมันก็สี่ มาอย่างเลิกไว้ ปกติในห้องแน่น เสิร์ฟ สามคนไม่พอแล้วนะ มันครัวกัน มันจัดจังไดบ่ล่ะนายแทนโจร อันที่แบบ คนลงลงตรงกันนะ เขาบ่ได้ระบุอะ มันมาจังกัน บางเทื่อก็ไปลงมื้อนั้นแหน่มื้อนี้แหน่สินะพี่น้องค่ะระหว่างมื้อนี้มื้อนี้หยุดไปลงมื้อหน้า มันก็เลยแบบ อืม คนหลายก็แบ่งๆกันเฮ็ดเวลากันสองสามชั่วโมงไหม ระบบญี่ปุ่นนะ มันมือบ่มีก็บ่มีเลยค่ะ <laughs> ประกาศแล้วมื้อนี้มาซอยแน่เห็นประกาศหลายหลายมืออยู่ ช่วงเวลานี้จังซี่แหมขาดคนจังซี่แหมโอ้ย พู้นน่ะ อืม ฮ้อนคักข้างนอก อืม ไม่ใหญ่เฮ็ดซุปมา ต้องใส่เฮ็ดผิดพนักงานเฮ็ดผิดเฮ็ดเกิน <laughs> เอ้าซุปมาสั่นเอาโอ้ยอากาศก็ร้อนมาให้ซุปก่อย <laughs> ไม่โซนนะ อากาศเย็นแค่อากาศหนาวแค่ได้เนาะมาให้ซุปอุ่นๆโอ้ย คนให้ก็ <laughs> จับมา นี่เป็นแฮกมันเลยพี่น้องค่ะแฮกหนึ่งก็เก้าบาทได้บาทเฮาเด้เขาเขาขายนะเขาแยกขาย อืมไม่ล่ะ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน อากาศก็ฮ้อน เปิดแอร์อยู่ก็ฮ้อน อีกจักหน่อยกันค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อใดแม่จังอันนี้ก่อน หน่วยหนึ่งบ่บ่เห็นป้าดใหญ่เท่าเลยก็เลยปล่อยให้มันใหญ่ว่ามันใหญ่เท่าใดเห็นไหมคะคือเอาพันธุ์น้อยมาอั่น ปลูกอยู่มันแอบอยู่แม่จังบ่ค่อยได้ออกไปแม่นะมีแต่อันพ่อใหญ่เราออกไป นี่ให้ พ่อใหญ่เราออกไปรดน้ำให้เห็นไหมเจ้าของก็ ส่องเบิ่งหน้าต่างขอโทษค่ะนี่นี่คนตุปุ ส่องเบิ่งหน้าต่าง มันก็เลยบ่เห็น หน่วยหนึ่งใหญ่ ว่าซั่น ลองไปดูมันจะใหญ่ส่ำใดหรือว่ามันกลายพันธุ์ว่าเราคือซื้อพันธุ์น้อยมาสิแหม อืม ซื้อกินเอาก็บ่แพงดอก แต่ว่าหน่วยน้อยหายากเลยเขาบ่ปลูกคนญี่ปุ่นบ่นิยมกินหน่วยน้อย มีแต่หน่วยใหญ่ๆน่ะขายหลายโลด หน่วยน้อยต้องร้านไทย ขายออนไลน์ยังว่าแพงเลยสามสี่หน่วยก็สามสี่ร้อยเยน หน่วยละเยนเห็นไหม <laughs> หน่วยละสามบาท <laughs> โอ้ แพงกว่าหน่วยใหญ่อีก อืม มาจังก็เลยเออเอามาปลูกกินกันได้เนาะ ปลูกง่ายๆ ไว้มันเลื่อนน้ำกำแพง <coughs> อนกกิน ซื้อมาต้นละเบี้ยมัน สี่ต้นกับสองพันเยนนะ อืมกินหลายสุดแล้วได้พี่น้อง หาเวียกให้พ่อใหญ่แล้วมักหดน้ำก็อืมซื้อต้นมงต้นไม้มาปลูกให้เราเป็นหดเนาะ งานอดิเรกผู้เฒ่า <laughs> อืม อืม แซ่บ แซ่บมองล่ะมาจังเห็นไหม อืม ฮ้อน ฮ้อนป่ะ บักเล่น ตำเผ็ด จดจ้าดว่าซั่น บ่เห็นสาวอ่อนพม่าโดดแล้วมื้อนี้มันมาพอดีแม่จังเลิกมันก็เลยมา ในในกุก เด็กน้อยผู้หนึ่งก็เป็นคนมาพม่ามื้อนี้พม่าสองพุ่นน่ะ <laughs> พม่าหลาย แถวนี้พม่าหลาย ถิ่นพม่า แถวนี้นะแถวกะโนบาบาเนี่ยพม่าหลายจ้ะ พม่าอยู่นี่ก็นิสัยดีก็มีเออค่ะ แล้วแต่สังคมเขาเนาะ สังคมแบบนี้ เขาก็ต้องเฮ็ดตัวดีๆไหมคะพี่น้อง มันซั่นก็โดนในประเทศเด้ ญี่ปุ่นบ่เอาอีหลีเด้ค่ะ อันจะมาเฮ็ดกลางใส่บ้านมันเนาะ นิสัยดีอยู่หลายคนน่ะ <coughs> แม่หมู่มาจ้างมันก็นิสัยดีอยู่นั่น อ่าบ้านเฮามันอยากอันนั้นจักหน่อย คนละกฎเนาะ คนละธรรมเนียมบ้านเขากฎกฎมันรุนแรงนะพี่น้อง ญี่ปุ่น กฎเขาบ่น่อมแนมนะ ลักเข้าประเทศก็บ่ได้เนาะ ก็ได้อยู่ดอก หนีวีหนีหยังแต่ว่าก็น้อย อยู่ลำบากนะเนาะ มีวีซ่าอยู่ลำบาก เสี่ยง เดินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ตำรวจมันเอิ้นค้นรถน่ะ แถวชินจูกุ เดินงะงะงะ ขอตรวจกระเป๋ารถ ทำนั่นตั้งชาติหลาย เผ็ดของผิดกฎหมายก็หลายเยียวยา มันก็เลยหลายตำรวจ ย่างนำขึ้นเนี่ย ขอตรวจรถกับผู้ใดสงสัยนะ ได้น่าสงสัย โอ้เผ็ด ตั้งแต่พี่ลูกน้องแม่จังขนาดมาอยู่สิบปีแล้ว <laughs> ยังนึกขึ้นรถแถวนั้นเงืองงะเขาก็ยังเอิ้นถาม <laughs> ว่าภาษาญี่ปุ่นบ่เป็นอีกแต่มันเอาตัวอันวีซ่ามันให้เบิ่งนะได้วีถาวรเออเขาก็เลย <laughs> ปล่อยไปพี่น้องเลย เห็นบ่ขนาดเขามาอยู่โดนอืมมีพิรุธไงมีพิรุธ <laughs> เป็นผู้หญิงเสียเป็นผู้หญิงโตคนเดียวสวยๆแน่แต่พี่น้องค่ะไปแถวนั้นเขาคือนึกว่ามาขายตัวเขานึกว่ามาวีสิบห้ามื้อหรือว่ามันหนีวีเห็นไหมมันหลายก็มาน่ะเขาก็เลยเอิ้นตัวมาจากว่านะเพิ่นมาบางเดือนสองเดือนก่อนเพิ่นว่าตอนเมื่อบ้านตำรวจตรวจใคร <laughs> ลักษณะเสียหน้าผู้เดียวมาแบบบ่รู้บ่เลยยังเสียพี่น้องเว้าภาษาก็บ่เป็น เขาคิดว่าคุณมาเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดามาหาทำงานทำงานออกคงออกแขกเนี่ยมันก็มีเห็นไหมจับแขกจับลูกค้ายังเห็นไหมก็มีเนาะมันก็ยังมีอยู่เลยค่ะแถวชินจูกุมันจะหลายตำรวจก็ได้หลายเขาก็เลยต้องตรวจค่ะผู้ใดช่วยไปผู้ใดถือวีสิบห้ามือหรือว่าวีซ่าหมดมันนี่โดดล่มโดนจับไปไหมคะเนาะยิ่งยานมันเนาะย่างพานนี่ยิ่งยิ่งพิรุธทั้งตรวจอยากหัวไอ้หมอเด้ <laughs> อืมเออวีซ่าให้เบิ่งเอาบัตรนี่ให้เบิ่งเอาไป ผู้ที่ต่างงานเปิดงานมันบ่ได้เด้อผู้เดียวประกบสองสามบ่ได้ค่ะพี่น้องอ่ะตำรวจนะเอาแบบเฮาติงคิงบ่ได้พุ่นเด้อืมเอาตรวจเนาะเอาซุ่มตรวจนะนะผู้ใดบ่มีวีซ่าบ่เป็นตามาย่างเด้อค่ะชินจูกุตำรวจหลายก่อนโอเคต่างชาติมันหลายนักท่องเที่ยวก็หลายคาบุกิโจนะถ้ามาขึ้นเขาก็มาเที่ยวคาบุกิโจกันนะคันว่าชินจูกุพูดถึงชินจูกุนะว่าโตเกียวกับนี้หม่องเที่ยวหลายหรอวะ มันจิตชินจูกุก็ติดชื่อติดอันดับมันไหมนักท่องเที่ยวตอนกลางคืนเนาะ เว้นกันหลายเลยเขามาซื้อของพี่น้อง อืม เจ้าแม่จำบ่ยันแล้ว ว่าอยากเว้าเป็นอยู่หั่นแหมถึงจะอืม เว้ารู้เรื่องนะเฮามาหยังเหตุผลเฮามาหยังหยัง บ่เคยเจอดอกว่าสมัยวินักเรียนก็บ่เคยเจอเพราะว่าบ่เคยไปตอนทางคืนตอนนั้นเนาะ มันไปทางนั้นนะบ่เคยไปทางนั้นตอนนั้นมันคืน เฮ็ดแต่งานเด้ อืม บ่เป็นตาย้านนะคะตำรวจเขาให้เกียรติคือหยังเนี่ยตำรวจบ้านเขานะพี่น้องเอ้ย เขาบ่อันอาเจ้าบ่อันนั้นดอก แล้วเขาจับตามถนนเนาะ สงสัย สงสัยรถคันนี้ให้จอดแต่ว่า บ่ค่ะบ่เข้าไปหาเขาได้ต้องรอหมายศาลเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็รออยู่หั่นพวกในรถก็อยู่หั่นล่ะ <laughs> มันก็เขาสงสัยมีสายเนาะอาจจะมียงมียาแหละส่วนมากจะเป็นมียาอะไรพ่อใหญ่ว่า มันก็บ่ยอมลงเลยอืม อืมต่างชาติแน่คนญี่ปุ่นแน่เขามีสายมา อ้อมอยู่หั่นน่ะ คนเป็นสิบแซวตำรวจเป็นสิบแซวรอหมายศาล บ่กล้าเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> บ่กล้าเปิดเข้าไปเด้ย้านผิดกฎหมาย <laughs> ดูพดแถวนี้ มันกลับมาแต่พุ่นละชินจูกุพุ่นละ ไล่กันมาเรื่อยๆจอดเด้อจอดเด้อมีพิรุธก็จอดอืม ว่าให้จอด จอดกัน คันผู้ใดมันบ่กล้าลงหั่นน่ะแน่นรถพี่น้องอืม มีพิรุธเนาะ มันก็บ่ลงมันก็นั่งอยู่หั่นล่ะ <laughs> ตำรวจก็ท้าอยู่หั่นน่ะอ้อมอยู่หั่นน่ะตำรวจ <laughs> รอหมายศาลเป็นชั่วโมงเนาะ มันรอหมายค้นหั่นนะอืมมันไม่หมายค้นผิดกฎหมาย <laughs> เขาฟ้อง เล่นกรรมแท้ตำรวจก็ได้ หัวหมอเนาะคนเนาะ ยามันก็หลายเนาะพี่น้อง แถวชินจูกุวัยรุ่นหลายต่างชาติหลายยาหลาย นี่หมดหั่นล่ะ เฮาบ่รู้ซื่อ อืมครับผัก เผ็ดพร้อม เออเบิ่งดู ให้ตะเกียบป้าตำบักหุ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องพูนหมดเด้ มันแซ่บเนาะ ข้าวบ่ได้กินนะ ข้าวปุ้น โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บ โดนๆกินเทื่อนึง <laughs> บ่อยากก็บ่กินนะแม่คะน้องเอ้ยยังเลย วันตำบักแตงอยู่ วันนี้ตำบักแตง อืม มาทำผ่านก็ได้อีกอันนึงก็ยังมาโทรมาบอกมัน แถว คือบ่บ่ล่ะ อีกหมองนึงกำลังสิไปสัมภาษณ์ไหม <laughs> ว่าตรงนี้น่ะเห็นปะยามมาลงสี่หาชั่วโมงยังต่ำสี่ชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเขาให้ลงแค่สองสามชั่วโมงใช่ไหมพี่น้องอือ บัดนี้ อืม ยังแม่บ้านยังแม่มาจังลงได้ วันละสี่ชั่วโมง อาทิตย์ละห้ามื้อสี่ห้ายี่สิบยี่สิบชั่วโมงเลย เฉลี่ย มันคือวินนักเรียนวินนักเรียนจะได้หลายกว่าสักแปดชั่วโมงเนาะ แล้ววีของนั้นนายจังได้ซ้ำนี่ค่ะ ถ้าเกินกว่านี้ก็ เสียค่านั่นเองนะ เสียภาษีรายได้เนาะห้าสิบใบครึ่ง เสียสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พ่อใหญ่แล้วเกษียณกัน ค่อยไปเฮ็ดแบบ เออเสียภาษีเองใช่ไหมคะ บ่ได้นั่นดอกบ่ได้เฮ็ดเป็นพนักงานประจำดอกเฮ็ดเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยแต่ว่าเสียภาษีเองเวลาเราเกินสิไปมาใช่ไหมคะ อืม อืมมันเขาแยกออกมาเนี่ยภาษีเขาก็ต้องเสียเองประกันเขาก็ต้องเสียเองใช่ไหม สิบกว่าใบมันบ่คุ้มค่ะเนี่ย ก็เลยต้องระงับ คุ้ม คุ้มให้มัน แปดกว่าใบใช่ไหม มองแล้วบ่เกินที่ใบที่ใบก่อนเนาะ ยากครับ ปีนึงไม่เกินร้อยร้อยสิบกว่าใบ เกินร้อยธนาคารหมดเลยแผงเร่งเขา <laughs> เงินธนาคารหลายกับบ่ได้เด้อพี่น้อง เสียภาษี มาจากไหนเห็นไหม แต่ว่า เขาเราฝากเงินอยู่นี่เนาะ แล้วหมองเขาเอาเงินสดละพี่น้องเขาบ่ให้โอน โอนเข้าไปมันมันหลายเกินไปเนาะ ลางหม้องเขาเอาเงินสด ลางหม้องเขาเอาโอน บางทีฝากเงินกับกับไทยจังซี้เนาะ อืม แซ่บคัก หมูก็ออกดีเผ็ดงอน แซ่บอืมมันนี่เลิกแล้วเบิ่นเถอะบ่ายสองบ่ายสองก็บ่ได้อยู่กับอีนาบูดบ่เนาะ <laughs> อันนี้ก่อนมันบ่มาบ่ได้อยู่กับมัน <laughs> ต้องเฮ็ดงานมีความสุข อันที่นี่บ่แม่นมันมาบ่อีนี่หน้าบูดบูดคนเหี่ยงพี่น้องเอ้ยเอออัธยาศัยบ่ดีเลยสำหรับมาเว้ากับเราย้ายมื้อแล้วล่ะอาทิตย์หน้าแม่จังก็ไปวันจันทร์แล้วย้ายออกจากอีหน้าบูด <laughs> คนญี่ปุ่นเนี่ยงานในกัดมันหั่นน่ะงานในห้องแต่มันทั้งเทื่อก็ใจให้ห้องใส่อยู่ดิ <laughs> โอ้ยมันก็แย่ปากบ่หวานปากบ่ม่วนเว้าบ่ม่วนหาเว้าบ่ม่วนอืมแซ่บแฮงอืมโอเคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็หาพี่น้องค่ะแล้วแม่จังก็สิเล่มไปอีกข้างหลังก่อนแล้วนี่ก็สิเล่มใหม่ <laughs> ค่อยๆนะคะคลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนค่ะนะคะพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อเอาจะยาวจักหน่อยค่ะเนาะโดนลงเทื่อนึงค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายค่ะ